ว่าอยากช่วยจะไม่ได้หาสิ่งตอบแทนอะไรอันไม่ได้เอาอะไรหรอกคือว่าเราช่วยไปอุดหนุนกันแบบว่าจะด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แบ่งบุญแบ่งโชคเนาะ
เราจะแบ่งบุญแบ่งโชค แบ่งวาสนากัน ให้รวยรวยรวยต่อไปให้หมดหนี้หมดสินจะได้มาช่วยสร้าง ศาลของปู่ย่าตรงนี้จ้ะ
สาธุครับสาธุครับผม
มาเจอกันแล้วก็ให้ได้สามตัวหกตัวเลยเด้อตายายเมื่อ
สาอ๋อสาธุครับ
จ้า
จ้ะ
ก็ยังกับแม่บาน1174จ้ะแม่น่ะ
จ้ะ
បើយើងត្រឡប់ទៅត្រឡប់មកគឺចេះត្រូវអុយ
แต่ว่าต้องถามพวกเขานู้นเดี๋ยวหาว่าพี่โม้
อืม
<laughs> ก็ได้เกือบทุกงวดจริงๆเลย
ครับผม
แต่งวดนี้ก็มั่นใจว่าน้องโยนตังค์ให้นะ
ไม่ให้หนึ่งหมื่น
เขาโยนตังค์ให้
คือ ที่จะไม่มีคนที่จะพลาดเลย
จ้าเนีย
อ๋อ
งปฏิบัติเหมือนกันเลย
อื
จ้า
ม
จ้า
ครับอืมนี่ถูก พี่เสื้อสีน้ำเงินนี่ถูกทุกงวดเลยเนาะ
ที่ ถูกรางวัลที่สี่สามใบก็ได้แล้วรางวัลที่ห้าก็ได้อยู่ แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ถูกแสนกว่าบาทอยู่
อ๋อ อ๋อครับ
จ้า
สาธุโอ้ยเป็นบุญวาสนาเนาะวันนี้สำลีคนดีมีน้ำใจได้มาเจอคน
ทำไมมาเจอคน
เป็นบุญวาสนาได้มาเจอพี่เขาเนาะพี่เขาเป็นคนใจดีบอกว่า
เฉยๆให้ทั้งหมู่บ้านนี่ถามเขาเลยนี่เราให้ทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อถูกบ่อยเนาะ
ถูกบ่อยจ้า
แล้วให้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลยให้โดยใจเป็นกุศลเนาะ
ไม่ ใช่ เมื่อวันวานวันก่อนนี้ก็บอกถูกตั้งหลายคนน่ะ
อืม
ไม่
อ๋อ
เห็นแต่เล่นแต่เลขนี่แหละ
หัวใหญ่นี่เนาะ
จ้า เล่นแต่หวยใหญ่
อืม
ก็ใครมาที่บ้านก็บอกเขาเลยว่าซื้อเลขนี้ถ้าเราได้นะ
ครับอืม
เลี้ยงโอน
จ้ะ
แต่ละคน เอาเลขสองตัว
ให้
โยนเหรียญให้เขา
เขาฝันน่ะโยนเหรียญให้5
อืม
บาทก็เลย เอามือไปจับนี่อธิษฐานนะว่าให้มันได้57แต่มองในนี้เป็น57อยู่นะ
จ้ะจ้ะ
อืม
257
นั่นน่ะ ยายเอ้ยโอ้
งวดที่แล้วก็ถูกอยู่สามอย่างเลยงวดเมื่อกี้เนี่ย
ตา ยี่ไป
เหรอ
จ้ะ
เรามาเรา
14ก็ถูกแล้วก็94ก็ถูกแล้วก็ไปถูก459โต๊ด
459ถูกโต๊ดบ่
จ้ะถูกโต๊ด
อ๋อถูกว่าไงงวดว่าหันนี่ถือจัง
จ้ะเดี๋ยวงวดนี้แหละถูกจังๆ
<laughs> โอ้สาธุครับขอให้อาจารย์จะสาธุสาธุครับผม
จ้า
เลขเนี่ยโอ้สามตัวตรง
เห็นแต่บ้านแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวออกสามตัวตรงงวดเนี่ย
เลขตัวไหน
เลข52552เนี่ยเห็นแต่บ้านแล้ว
จ้า
แต่ผมว่าข้างล่างกันเป็นเลข8ดูข้างใต้ข้างใต้เห็นว่านี่ชัดเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
จ้ะ
นี่เลข3นี่เลข8นะผมว่า
จ้า
คือไหม
แล้วแต่คนดูเนาะ
เนาะผมก็น้อม
จ้ะ
เออนี่8338บอกมันแปลกๆงวดนี้
ลอตเตอรี่มาแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนผมก็บางหันกระถึกทั้ง3ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่า
บ่อยเขาเคย
ถูกบ่อยเลยแหละ
แสนเนี่ย
เบอร์โทรไหม
ถูก งวดตะกี้นี่ก็ได้130,000อ่ะ
เหรอ
จ้า
เราตัวนี้บาทเดียว นี่แจกเบอร์โทรไหม
แต่ ว่าไม่อยากให้เขาไป <laughs> ไม่อยากให้เขาไปทำ YouTube นะ
อ๋อไม่อยากให้เขาไปทำ YouTube
จ้าแถวนั้นน่ะเขาเอาแต่ กับพี่นี่แหละ
เอาแค่พี่ใช่ไหม
ใช่
เบอร์โทรแจกไหม
อ๋อพี่มาจากอำเภอปราสาทนี่นะ
ใช่
อ๋อไม่อยากให้เขาไปทำ YouTube ถูกเป็นแสนๆเลย
จ้าแต่ว่าแล้วแต่ดวงเราจะได้ไง
อ๋อ
ดวงเราจะได้ฝันได้
ฝันได้ฝันแม่น
แล้วเนี่ยหนึ่งมือไม่อยู่สับ
โอ้ยมีเบอร์โทรศัพท์ไหมพี่
นี่ไม่อยากให้เลย
ให้ผมก็ได้ผมโทร
ข่าวไปถึงโน่น
ผมไม่ไปหาแต่ผมขอโทรถามได้ไหม
โอ้จ้า
ผมไม่ไปหาครับไม่ไปหา
เลขนี้แหละเนาะเนาะ
จ้ะ
ผมไม่ไปหาดอกพี่เพราะว่าผมไม่เคยไปหาไผ่ผมก็เคยเกรงใจอยู่แต่ผมขอโทรถามได้ไหมพี่
จ้า
โทรถามได้เนาะ
จ้า
อ๋อ
ถ้าฝันได้เราจะบอกเลย
ครับผมเดี๋ยวผมจะโทรไปวันที่16เลย
จ้า ก็ได้แล้วเนี่ยที่บอกเมื่อกี้น่ะ
ตัวไหนล่ะ
ก็ที่บอกเมื่อกี้น่ะ
ห้า
เนี่ยฝันว่าลูกสาวโยนเหรียญให้
อ๋อเขียนให้ผมหน่อยครับ
ไปโยนตังให้ โยนตังให้เหรียญ5 บาทแล้วหนูก็เอามือไปจับนี่อยู่จับหัวเลยนะ จ้า จ้าก็เลยว่าจะซื้อ
ถูก259สวยนะ
จ้า
เลขสวยมาก
ว่าจะออกงวดนี้แหละตามเด้อบอกไว้ก่อน
ฮะ
ตามเลยออกเลขนี้แหละ
259นี่นะ
จ้านี่แหละเลขที่เห็นนี่แหละ
อ๋อ
เชื่อเลขที่เห็นนี่แหละที่จดไว้นี่แหละ
คือปกติเป็นคนเชื่อเลขที่เห็นเนาะ
จ้า
อืม
ก็ตัวเองเชื่อเลขที่เห็นก็เลยมาขอ คุณตาคุณยายบอกว่าให้เราได้เสริมบารมีของเราให้ขึ้นอีกนะ
ครับ
จ้ะ ให้บารมีเราขึ้น
ได้มีโชคตลอด อืม
คนนี้แหละมันโมโหมันโยนตังค์ให้เนี่ย
เนี่ย
5 บาทแล้วก็พี่ก็เอามือไปจับ ก็7แล้วก็เห็นเนี่ยเลข75 57นะ
อืม
จ้ะ
อืม
มือแต่600
275 259โอ้ครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยยังปวดหัวอยู่เลย คือเรามาถึงปุ๊บเราปวดหัวแล้ว เรา
คือเป็นคนมีเซนส์ไหม
ใช่
เป็นคนมีเซนส์เนาะ
เลยจ้ะเราวูบเมื่อกี้นะวูบเลย
อ่าครับผม
จนหลับตาอย่างนี้เลย
แปลว่าผมมาไม่ทันเนาะ
จ้ะก็คือวูบนี่ยังไม่หาย
คือเขาเป็นพี่เขาเป็นคนประเภทมั่นใจ ถ้าเกิดว่าออกก็คือออกเนาะ
จ้ะ
เขาถูกบ่อย
เมื่อกี้ในฝันเห็น
เขาถูกบ่อย พูดแต่คำนี้ก็พอ
ถูกบ่อยในแถวนู้นก็คือพี่ปล่อยเลขให้เขาน่ะ เขาถูกอะฮะเขาจะได้มีเงินใช้ทุกๆคนไป พี่ไม่คิดอะไรหรอก
อ๋อพี่ไม่คิดอะไรเนาะ
ใช่ คือปวดหัวมากตอนนี้
อืมปวดหัวมากใช่ไหม
47
คือปวดหัวมากตอนนี้
อ๋อถูกบ่อยมากถูกจนชิน
ถูกจนชิน
ชื่อพี่อะไรนะครับ ชื่อพี่ชื่ออะไรผมได้โทรหาผมจะติดตามถือ
เนี่ยอย่าออกข่าวชื่อเองห้ามออกข่าว
โอ้ยไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกทุกวันนี้เราไม่ได้ไปเนาะแม่เนาะเราเขียนเราซื้อลอตเตอรี่ตัวเนาะจ้ะ
ที่เบอร์โทร
กล้วยเห็นไหมเนี่ยในกล้วยเนี่ย
ถ่ายรูปเอาเลย
นี่จ้ะ
ผู้ห้าชัดเถอะ
จ้ะห้าชัดแจ๋วเลยเนี่ยเห็นไหม
57
จ้ะน่าจะ257
257
257ใช่ไหมครับ
จ้ะดูเป็น257จ้ะเนี่ยเลข2
อ๋อ
คนมีเซนส์เนี่ยเข้ามาถึงเขาวูบเลย
วูบเลย
เมื่อกี้
เนี่ย
อ๋อ
ตายายดีใจ
257
257เนาะ
จ้ะอันนี้คือ295 2อ๋อ259
259
ถูกจ้ะ
สองเลขกล้วยนี่กล้วยชัดเนาะ
จ้ะกำลังแต่อธิษฐานมองไปเห็นเลย
เห็นเลขเลย
จ้ะ
25
อาจจะเป็นล่างก็ได้เนาะ
จ้ะ
25
เลขจ้ะจ้ะ
257
นี่โอ้จะได้ยินแค่มาเคยแม่
คือที่จะไม่มีคนที่จะพลาดเลยอ๋อ
ยังปฏิบัติเหมือนกันเลย
อืมครับนี่ถูกพี่เสื้อสีน้ำเงินนี่ถูกทุกงวดเลยเนาะ
ถูกรางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่สามใบก็ได้แล้วรางวัลที่ห้าก็ได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ถูกแสนกว่าบาทอยู่
อ๋อครับ
จ้า
สาธุโอ้ยเป็นบุญวาสนาเนาะวันนี้สำลีคนดีมีน้ำใจได้มาเจอคนเป็นบุญวาสนาได้มาเจอพี่เขาเนาะพี่เขาเป็นคนใจดีบอกว่า